คุณคงรู้จักเจนนี่นักร้องสาวมากความสามารถแห่งวง แบล็คพิงค์ และในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 15 เรื่องจริงของเจนนี่ แบล็คพิงค์ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 15 ก่อนจะมาเป็นเด็กฝึก เจนนี่นั้นเธอเกิดที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ 16 มกราคมปี 1996 ซึ่งในตอนที่เจนนี่มีอายุได้ 8 ปี เธอก็ได้เดินทางไปเที่ยวออสเตรเลียและนิวซีแลนด์กับคุณแม่ ซึ่งที่นิวซีแลนด์นี้คุณแม่ของเจนนี่ก็ได้ถามเธอว่าเธอชอบที่นี่ไหมและอยากอยู่ที่นี่ไหม ซึ่งเจนนี่ในเวลานั้นก็ตอบกลับมาว่าเธอนั้นชอบที่นี่ นั่นจึงได้ทำให้เธอได้ย้ายไปเรียนต่อที่เมืองโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นการย้ายมาอาศัยอยู่กับ host family และเรียนอยู่ที่นี่เป็นเวลา 5 ปี โดยในช่วงเวลานี้เจนนี่นั้นเคยฝันอยากจะเป็นนักเต้นบัลเล่ต์มาก่อน อีกทั้งเจนนี่ก็ยังได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับเคป๊อปและทำให้เธอเริ่มมีความสนใจอยู่บ้าง จากนั้นต่อมาในปี 2010 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เจนนี่มีอายุ 14 ปี คุณแม่ก็ตั้งใจจะส่งเจนนี่ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา ในเส้นทางของนักกฎหมายหรือไม่ก็ครู แต่ทว่าเมื่อเจนนี่คิดไปคิดมา เธอกลับไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น และทางคุณแม่เองก็ไม่บังคับ นั่นจึงทำให้เจนนี่ได้ย้ายกลับมาที่เกาหลีใต้ และในปีเดียวกันนี้เจนนี่ก็ได้เข้าออดิชั่นกับทางค่าย YG และได้ผ่านการคัดเลือกด้วยเพลง Take a Bow ของริฮาน่าจนได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกของ YG อย่างเป็นทางการ ซึ่งถือได้ว่าเข้ามาเป็นคนแรกสุดในบรรดาสมาชิกของวง Blackpink อันดับที่ 14 ก่อนที่จะได้เดบิวต์ การปรากฏตัวครั้งแรกๆของเจนนี่นั้นเริ่มจากวันที่ 10 เมษายน ปี 2012 ทาง YG ได้โพสต์ภาพของเธอลงในบล็อกของบริษัท ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมาก ชาวเน็ตต่างก็พากันอยากรู้ว่าหญิงสาวคนนี้คือใคร แต่ด้วยความที่แทบไม่มีข้อมูลอะไรเลย ชาวเน็ตจึงได้พากันเรียกเจนนี่ในเวลานั้นว่า Mystery Girl หรือหญิงสาวลึกลับต่อมาในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2012 ทาง YG ก็ได้มีการอัปโหลดวิดีโอ Future to Anyone ลงบน YouTube ซึ่งเป็นวิดีโอซ้อมเต้นของหญิงสาว 4 คน แต่ทว่า 4 คนนี้ก็ไม่ใช่สาวๆ Blackpink แต่อย่างใด ซึ่งถ้าหากเราสังเกตดีๆก็จะพบว่าในบรรดาคนที่นั่งดูอยู่ภายในวิดีโอนั้น มีจีซู โรเซ่ ลิซ่า และเจนนี่รวมอยู่ในนั้นด้วย จากนั้นในวันที่ 29 สิงหาคม ปี 2012 ก็ได้มีการอัปโหลดวิดีโอ YG Trainee เจนนี่คิมลงบน YouTube ซึ่งในวิดีโอเป็นการแสดงทักษะการแรปของเจนนี่ และหลังจากนั้นเพียง 2 วันในวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2012 เจนนี่ก็ได้เผยโฉมอีกครั้งในการเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของ G-Dragon ต่อมาในวันที่ 21 มกราคม ปี 2013 YG ก็ได้มีการอัปโหลดวิดีโออีกครั้ง แต่คราวนี้มาในชื่อของเจนนี่คิม YG New Artist ที่เป็นการบ่งบอกว่าหญิงสาวคนนี้คือศิลปินของค่ายและหลังจากนั้นเจนนี่ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินรุ่นพี่อยู่หลายต่อหลายเพลง ต่อมาข่าวที่เกี่ยวกับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ YG ก็เป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการอัปโหลดวิดีโอ Blackpink Dance Practice Video ลงบน YouTube ในวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2016 ก็ยิ่งทำให้ผู้คนจับจ้องไปที่เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่ว่านี้ จนในที่สุดวันที่ 8 สิงหาคม ปี 2016 เจนนี่และเพื่อนสมาชิกอีก 3 คน ก็ได้เดบิวต์ในฐานะของวง Blackpink อย่างเป็นทางการ และตำนานของพวกเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้น อันดับที่ 13 ทำไมเจนนี่ถึงชื่อว่าเจนนี่ หลายคนอาจจะคิดว่าชื่อเจนนี่นั้นเป็นเพียงแค่ชื่อในวงการ แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะชื่อจริงๆของเธอนั้นก็คือเจนนี่ โดยที่เจนนี่ได้เคยเปิดเผยเอาไว้ในรายการ Knowing Brother ว่าที่มาของชื่อนี้มาจากการที่คุณแม่ของเธอ ชื่นชอบนักแสดงอีจองแจเป็นอย่างมาก และในซีรีส์เรื่อง Sandglass ที่ออกฉายในปี 1995 อีจองแจนั้นก็รับบทเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าแจฮี นั่นจึงทำให้คุณแม่ของเจนนี่ตั้งใจเอาไว้ว่า หากเธอได้ลูกชายเธอก็จะตั้งชื่อว่าแจฮี แต่ในความเป็นจริงนั้นกลับได้ออกมาเป็นลูกสาว คุณแม่ก็เลยเลือกตั้งชื่อด้วยคำที่ใกล้เคียงกัน และได้ออกมาเป็นคำว่าเจนนี่นั่นเอง อันดับที่ 12 ชื่อเล่นและฉายา เจนนี่นั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีฉายาหรือชื่อเล่นต่างๆ มากมาย ซึ่งในข้อนี้เราจะขอยกตัวอย่างสัก2ชื่อ นั่นก็คือเจนดึกกี้และมันดู เริ่มต้นกันที่เจนดึกหรือเจนดึกกี้ ซึ่งชื่อนี้จีซูเป็นคนตั้งมันขึ้นมา โดยจีซูได้มีการเปิดเผยที่มาไว้ในรายการ Weekly Idol ว่าในช่วงตื่นนอนตอนเช้า เจนนี่นั้นมักจะชอบมาเกาะแกะนูเนียจีซู จีซูจึงเอาอาการนี้ ซึ่งก็คือคำว่าจินดึกมาผสมกับชื่อเจนนี่ จนได้ออกมาเป็นคำว่าเจนดึกหรือเจนดึกกี้ ในขณะที่อีกชื่อหนึ่งนั้นคือคำว่ามันดูที่หมายถึงเกี๊ยว เนื่องจากเจนนี่เป็นคนที่มีแก้มป่องคล้ายกับเกี๊ยว จึงทำให้แฟนๆชอบเรียกเธอว่าใหญ่เกี๊ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแฟนๆชาวไทยที่ดูเหมือนจะชอบชื่อนี้เป็นอย่างมาก และเมื่อรวมคำว่ามันดูเข้ากับคำว่าเจนดึกกี้ก็จะได้ออกมาเป็นคำว่ามันดึกกี้นั่นเอง และนอกจาก2ชื่อนี้แล้ว เจนนี่นั้นก็ยังมีชื่อเล่นอื่นๆอีกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเจ เจน เจนเจน เจนดึกแรมซี่ ฮิวแมนชาแนล เจนเซตเตอร์ และนินิเป็นต้น อันดับที่ 11 Gentle Monster และ Jennie Blackpink ในช่วงเดือนเมษายนปี 2020 นี้ แบรนด์แว่นตา Gentle Monster ในประเทศเกาหลีใต้ ได้ออกคอลเลกชันพิเศษร่วมกับเจนนี่ ภายใต้ชื่อของ Gentle Monster X Jennie Blackpink ที่มีทั้งแว่นตาและ accessory ต่างๆ มากมาย ซึ่งความพิเศษของคอลเลกชันนี้ก็คือการที่มันเป็นสินค้าที่เจนนี่ออกแบบมันด้วยตัวเอง และแน่นอนว่ามันย่อมได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากลูกค้า และทาง Gentle Monster ก็ได้มีการต่อยอดขึ้นไปอีก โดยการเปิดตัว Gentle Home ใจกลางกรุงโซล โดยมันเป็น Pop Up Space ที่มีลักษณะเหมือนกับบ้านตุ๊กตา ที่การตกแต่งภายในนั้นเอามาจากความทรงจำของเจนนี่ในวัยเด็ก และแม้ว่าแคมเปญนี้จะประสบความสำเร็จมากเพียงไร แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้พวกเขาไม่สามารถเดินทางเข้ามาชมบ้านหลังนี้ได้ อันดับที่ 10 ชุดพยาบาล หลังจากที่ได้มีการปล่อยมิวสิกวิดีโอ Love Sick Girl ในวันที่ 2 ตุลาคมปี 2020 บรรดาแฟนคลับต่างก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเสียงตอบรับที่ดีมากอีกเพลงหนึ่ง แต่ทว่าท่ามกลางเสียงชมเชย ก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเหมือนกัน ซึ่งในครั้งนี้เป็นกรณีของชุดพยาบาลที่เจนนี่ใส่ในมิวสิกวิดีโอที่ถูกมองว่าไม่เหมาะสม โดยได้มีการให้ความเห็นว่ามันเหมือนเป็นการใช้ชุดพยาบาลเป็นวัตถุทางเพศ จนทำให้ทาง YG ต้องมีการดัดแปลงฉากนี้ในภายหลัง อันดับที่ 9 อาการบาดเจ็บ ในช่วงราวๆปี 2018 ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เจนนี่อย่างหนัก เนื่องจากมีผู้คนสังเกตเห็นว่าเจนนี่ในช่วงเวลานั้นไม่ได้เต้นอย่างเต็มที่ในหลายๆการแสดง ถึงขนาดที่บางคนบอกว่ามันคือความขี้เกียจของตัวเจนนี่เอง จนกลายเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ anti-fan แต่ทว่าต่อมาในภายหลัง ชาวเน็ตก็ได้มีการสืบหาสาเหตุ และค้นพบเหตุผลที่ทำให้เจนนี่เต้นได้ไม่เต็มที่ และนั่นก็เป็นเพราะเจนนี่มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ซึ่งถ้าหากนับตั้งแต่เดบิวต์ในปี 2016 เจนนี่เคยขาพลิกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 9-10 ครั้ง ซึ่งสาเหตุก็มีตั้งแต่การฝึกซ้อม การเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการแสดง หรือแม้แต่เกิดจากการออกกำลังกายของเจนนี่เอง โดยหลังจากที่ความจริงนี้ถูกเปิดเผย ก็มีชาวเน็ตมากมายที่ออกมาขอโทษเจนนี่ พา #apologize Jennie ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ 2 ของโลก อันดับที่ 8 Instagram ปัจจุบันนี้เจนนี่มียอดผู้ติดตามใน Instagram เป็นจำนวน 36 ล้าน4แสน follower ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของศิลปินเกาหลี เป็นรองเพียงแค่ลิซ่าที่มียอดผู้ติดตาม 43 ล้าน2แสน follower แล้วคุณเคยสังเกตไหมครับว่า account เจนนี่รูบี้เจนนั้นเป็น account หลักอย่างเป็นทางการของเจนนี่ในฐานะศิลปิน ซึ่งนอกจาก account นี้แล้วเจนนี่นั้นยังมี account รองอีกหนึ่งอัน โดยที่ account ดังกล่าวใช้บอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวของเจนนี่ และแม้ว่าเธอจะไม่ได้อัปเดตบ่อยเหมือนกับ account หลัก แต่ account รองนี้ก็มีผู้ติดตามมากถึง 2 ล้าน follower และในวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 2020 นี้ เจนนี่ก็ได้อัพสตอรี่ลงใน account รองว่าเราใช้เวลาเกือบๆ 2 เดือน ในการกู้คืน account นี้ ได้โปรดอย่ามายุ่งกับพื้นที่ส่วนตัวของฉัน และด้วยประโยคนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้ account รองของเจนนี่ได้เผชิญกับปัญหาการถูกแฮกและเธอก็เพิ่งจะกู้คืนกลับมาได้ อันดับที่ 7 นักร้องในดวงใจ แน่นอนว่าเจนนี่นั้นก็มีนักร้องในดวงใจกับเขาเหมือนกัน โดยเจนนี่ได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับนิตยสาร Elle Korea ในปี 2018 ว่าริฮาน่านั้นคือนักร้องอันดับหนึ่งในดวงใจของเธอตลอดกาลริฮาน่านั้นมีคุณสมบัติทุกอย่างที่เจนนี่ชื่นชมและอยากมี ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง หรือการแสดงบนเวที ก็ล้วนเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเจนนี่ทั้งนั้น ซึ่งในตอนที่ริฮาน่ามาโปรโมทเครื่องสำอาง Fenty Beauty ที่เกาหลีใต้ ทางเจนนี่เองก็มีโอกาสได้พบเธอด้วย อันดับที่ 6 โซโล่ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเจนนี่นั่นคือสมาชิกคนแรกของวงที่มีผลงานเดี่ยวเป็นของตัวเอง โดยได้มีการปล่อย MV เพลงโซโล่ออกมาในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 สามารถทำยอดวิวแตะ 100 ล้านวิว ภายในระยะเวลาเพียง 23 วัน จากนั้นในวันที่ 4 พฤษภาคมปี 2020 นี้ ยอดวิวของเพลงโซโล่นั้นก็แตะ 450 ล้านวิว ทำให้เจนนี่กลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกของวงการเคป๊อปที่สามารถทำยอดวิวมากขนาดนี้ได้ แสดงให้เห็นถึงความสามารถและพัฒนาการอันยอดเยี่ยมของเธอ และนอกจากผลงานโซโล่ของเจนนี่แล้ว แฟนๆ ก็ยังคงเฝ้ารอผลงานเดี่ยวของสมาชิกคนอื่นๆต่อไป อันดับที่ 5 ฝึกเล่นกีตาร์เพื่อแฟนๆ มีตอนหนึ่งในรายการ Blackpink Diary ที่ได้มีการเปิดเผยเบื้องหลังความพยายามของเจนนี่ในการฝึกเล่นกีตาร์เพื่อใช้ในการแสดงในงานแฟนมีตติ้งซึ่งการแสดงดังกล่าวก็เป็นครั้งแรกที่เจนนี่จะเล่นกีตาร์ต่อหน้าแฟนๆและเธอก็ทำมันออกมาได้ดีและแฟนๆต่างก็พากันประทับใจแต่สิ่งที่น่าประทับใจมากไปกว่านั้นก็คือการที่เจนนี่ฝึกเล่นกีตาร์กับเพลงนี้ในระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตของ Blackpink ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าในการทัวร์คอนเสิร์ตแบบนี้ศิลปินแต่ละคนต่างก็มีตารางงานที่ยุ่งมากๆและก็เหนื่อยมากเช่นกัน อันดับที่ 4 YG Princess ในช่วงแรกๆของการดำเนินกิจกรรมต่างๆของ Blackpink แน่นอนว่าเจนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นที่โดดเด่นและเป็นที่จับตามองของผู้คนจนนำไปสู่ประเด็นที่สร้างความเจ็บปวดให้กับเธอโดยแอนตี้แฟนและผู้คนบางส่วนกล่าวว่าเจนนี่นั้นได้สิทธิพิเศษจาก YG มากกว่าสมาชิกคนอื่นที่เหลือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมก็มักจะมีความโดดเด่นกว่าคนอื่นเสมอหรือการที่ได้เป็นคนแรกที่มีผลงานเดี่ยวเป็นของตัวเองจนนำไปสู่การเรียกเธอแบบแดกดันว่าเป็น YG Princess หรือเจ้าหญิงแห่ง YG ทั้งๆที่เป็นการมองของแอนตี้แฟนเพียงด้านเดียวเท่านั้นจากนั้นล่าสุดในเพลง Love Sick Girl ที่ได้มีการปล่อยออกมาในปี 2020 นี้เจนนี่ก็มีโอกาสได้เขียนเนื้อเพลงในส่วนที่เป็นท่อนแรปของตัวเองซึ่งก็มีเนื้อเพลงท่อนหนึ่งร้องว่า Didn't wanna be a princess จนทำให้แฟนๆต่างพากันคิดว่าประโยคสั้นๆประโยคนี้อาจเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกของเจนนี่กับกรณีที่ถูกเรียกว่า YG Princess และในช่วงเวลานั้นมันก็น่าจะสร้างความเจ็บปวดให้กับเธอไม่น้อย อันดับที่ 3 อยากเหมือนเจนนี่ อย่างที่เราทราบกันดีว่าการศัลยกรรมนั้นได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งก็มีตอนหนึ่งของรายการวิดีโอสตาร์ที่ได้มีศัลยแพทย์ได้ออกมาเปิดเผยว่าผู้คนมักจะนำใบหน้าของคนที่ตัวเองชอบมาใช้เป็นตัวอย่างในการอ้างอิงสำหรับการศัลยกรรมของตัวเองจนเกิดเป็นเทรนด์ใบหน้ายอดนิยมในแต่ละช่วงเวลายกตัวอย่างเช่นในอดีตนั้นใบหน้าของนักแสดงฮันเยซึนคิมแตฮีและชินมินอามักจะได้รับความนิยมอย่างมากจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปเทรนด์ที่ว่านี้ก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันซึ่งในปัจจุบันศัลยแพทย์คนนี้ได้กล่าวว่าใบหน้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ก็คือใบหน้าของไอรีนแห่งวง Red Velvet อันดับที่ 2 ยุนอาแห่งวง Girl Generation และอันดับที่ 3 ก็คือเจนนี่แห่งวง Blackpink นั่นเอง อันดับที่ 2 ความประทับใจแรกที่มีต่อสมาชิก อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วว่าในบรรดาสมาชิกทั้งหมดของ Blackpink เจนนี่นั่นคือคนแรกสุดที่ได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของ YG โดยเธอนั้นได้เปิดเผยความรู้สึกและความประทับใจแรกที่มีต่อสมาชิกแต่ละคน เริ่มต้นกันที่ลิซ่าที่เจนนี่จำได้ว่าลิซ่านั้นเป็นนักเต้นที่ยอดเยี่ยมมาตั้งแต่แรก ในตอนนั้นเธอไว้ผมสั้นสีดำทำให้รู้สึกเหมือนกับเป็นน้องชายผู้น่ารัก ถัดมาก็คือจีซูซึ่งเป็นคนที่ทำให้เจนนี่ประหลาดใจมากที่สุด เพราะเดิมทีนั้นเจนนี่คิดว่าคนที่จะเข้ามาเป็นเด็กฝึกของ YG จะต้องมีภาพลักษณ์แนวแนวฮิปฮอปแต่จีซูนั้นเป็นอะไรที่ตรงกันข้าม เธอออกแนวน่ารักแบบใสๆ แต่เมื่อเธอแสดงทักษะการร้องออกมา นั่นก็ทำให้เจนนี่ทึ่งในความสามารถของเธอเช่นเดียวกัน และคนสุดท้ายก็คือโรเซ่ที่เจนนี่จำได้ว่าโรเซ่เดินเข้ามาที่บริษัทพร้อมกับกีตาร์อีกหนึ่งตัว และเมื่อโรเซ่เริ่มเล่นกีตาร์เจนนี่นั้นก็รู้ได้ทันทีว่าเธอจะต้องเข้ากับผู้หญิงคนนี้ได้ดีแน่ๆ อันดับที่ 1 ความมั่งคั่งของเจนนี่ แน่นอนว่ายิ่งโด่งดังและประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ นอกจากชื่อเสียงแล้ว สิ่งหนึ่งที่ศิลปินจะได้รับก็คือความมั่งคั่ง โดยทางเว็บไซต์ย้าย .today ได้มีการประเมินความมั่งคั่งของเจนนี่ จีซู และโรเซ่ออกมาเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน นั่นคือประมาณ 8-9 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 243-273 ล้านบาท ในขณะที่ลิซ่านั้นจะมีความมั่งคั่งมากกว่าคนอื่นอยู่เล็กน้อย อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 303 ล้าน620,000 บาท
I'm going solo, lo, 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 lo.